ไม่รู้ว่าจะกินหมดไหมเด้อพี่น้อง มาแซ่บๆ นำปอนเด้อ บ่ฮู้ว่าจะกินเบิดบ่ บักหลายหนึ่ง นี่พัน มาครับ อื้อหือ เบิ่งน้ำจิ้มดำผมตุยๆ แซ่บกันครับ อื้อหือ มาครับพี่น้อง แซ่บๆ ปังปอนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนครับ ปังปอนมาเหมือนเดิมครับ ผมได้หมูกรอบชิ้นโตๆ ทอดเองนะครับผมพี่น้อง หมูกรอบและตำซั่วนะครับผมพี่น้อง เผ็ดๆ ตำซั่วหมูกรอบเผ็ดๆ วันนี้มาในน้ำจิ้มดำด้วย น้ำจิ้มดำทำเองนะครับผมพี่น้อง น้ำจิ้มดำเฮ็ดเอง น้ำจิ้มหมูหัน ว่าแล้วก็จัดออกมากิน ผมก็กินแนวกรอบๆ เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เอาใส่น้ำจิ้มดำก่อน เรื่องน้ำจิ้มดำผมจะตวย แซ่บกันครับ อื้อหือ ไม่รู้ว่าจะกินหมดไหมเด้อพี่น้อง มาแซ่บๆ ปอนเด้อ บ่ฮู้ว่าจะกินเบิดบ่ บักหลายหนึ่ง นี่พัน มาครับ อื้อหือ แซ่บ บ่ได้พันโดน ตำบักหุ่งเผ็ดๆ บัดนี้ แกล้มกับถั่วพู น้ำจิ้มดำ คือได้หมูกรอบมา บ่ต้องกินดอกหนัง <laughs> นะครับ กินหมูกรอบนะพี่น้อง พันขนมจีน ตำซั่วขนมจีน เผ็ดๆ บัดนี้ อื้อหือ มาครับพี่น้อง แซ่บๆ ปังปอนนะครับ น้ำจิ้มดำจ้ะ แซ่บๆ ด้วยกันนะจ๊ะ พี่ๆ FC ทุกคนเลยนะครับผม จัดให้ตามคำขอ หมูกรอบ กรอบทะลุจอ เราเป็นหมูหัน เผ็ดๆ บัดนี้ น้ำจิ้มนี่ เดี๋ยวมีคนถาม ทำยังไง ทำง่ายๆ นะพี่น้อง เคี่ยวน้ำตาล น้ำตาล น้ำส้มสายชู ซีอิ๊วดำ สามอย่างแค่นั้น เพิ่มชูรสลงไปหน่อยนิดนึง เพื่อความกลมกล่อม แค่นั้นเองนะครับ เคี่ยวเข้าไปให้มันเหนียวๆ เนี่ยแหละ วัยรุ่นมันฆ่ากัน เสียงดัง ขออภัยเด้อพี่น้อง คันได้ยินเสียงทุบแก้วปุกปักปุกปักกันอยู่ หมูกรอบ ตำซั่วแบบนี้นะ สีแดงเดือด สีแดงเดือดแบบนี้นะพี่น้อง <laughs> มาเด้อพี่น้องเด้อ ปอนบอกเลยพี่น้อง แซ่บมหาศาล <laughs> น้ำจิ้มดำเข้าไปแบบนี้ เหนียวเหนียว เหนียวเหนียวทุกคน มา ตำบักหุ่งเผ็ดสะใจ ตำซั่วเผ็ดสะใจพี่น้องเอ้ย พริกล้นๆ ฟิน แค่นั้น ฟิน วัยรุ่นเถียงกัน ด่ากัน ฆ่ากันนะ แตกปุ้งเป้งปุ้งเป้ง นี่ล่ะพี่น้อง ผัวเมีย กินเหล้าก็บ่ฮู้หน้าที่ เมียมาตามก็ฆ่ากัน มีลูก มีเต้า ต้องวางแผนให้ถูกนะพี่น้อง กินได้ กินได้เที่ยวได้ แต่หนึ่งมึงก็หาตังค์ให้เก่งก่อน เพราะว่าคนที่อยู่ข้างหลังเขา เขาหาเงินบ่ได้ เขาเลี้ยงลูก ลูกก็น้อยๆ บ่รู้อิหยังดอก นี่ฆ่ากันอยู่โป่งป้างอยู่พี่น้องเอ้ย บ่ว่าให้เขาดอก แค่บอกซื่อๆ ผู้ใดที่อยากมีครอบครัวนะพี่น้องนะ หนึ่งต้องดูแล ดูตัวเองด้วยว่าเราทำงานได้เงินเท่าไหร่ เงินเดือนเท่าไหร่นะพี่น้อง ถ้ายังเอาตัวแบบรอดคนเดียว ใครๆ ก็ทำได้ แต่ถ้าเอาครอบครัวมาแล้ว เราก็ต้องเอาให้รอดทั้งครอบครัวนะพี่น้อง ครับ อายบ้านอายเมืองเขา ดังมาฮอดนี่เนาะ ครับ แซ่บอีหลีพี่น้อง บ่อยากสิพากย์ ส้มตำเผ็ดๆ เบิ่งแต่สีก็จักเนาะพี่น้องเนาะ เป็นหยังผมบ่คือบ่ซื่อบ่สาดนะ บางเทื่อผมเผ็ดก็เผ็ดเด้ บางเทื่อมันบ่เผ็ดคือเฮากิน เรานอนเต็มอิ่ม พี่น้องนะครับ นอนเต็มอิ่ม แล้วก็กินนมกินอะไรเข้าไปนะพี่น้อง ร่างกายก็สิดีขึ้น แซ่บมหาศาลพี่น้องครับผม แซ่บ บางเทื่อเนี่ย กินน้ำโค้กเข้าไปนี่ โอ้ย เย็นๆ เลยพี่น้อง แฮงมีแฮง แซ่บมหาศาลครับผมพี่น้อง ก็เอาเมนูแซ่บๆ มาสู่พี่สู่น้องนำกันนะครับผม ตำซั่วหมูกรอบพร้อมน้ำจิ้มดำนะครับ วันนี้ทำน้ำจิ้มดำมาเผื่อด้วยนะครับ เผ็ดๆ แดงเดือดเลยนะครับผมพี่น้อง จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปังปอนนำแหน่เด้อครับ ขอบคุณหลายๆ ที่พี่ๆ ทุกคนเข้ามารับชม เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันนะครับผมพี่น้อง ไปแล้วครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ